ครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามาชมช่องแจ็คสามชนท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ที่ฟาร์มหมูป่าก็อยู่เบิร์ดนะครับนะครับผมนี้ หมูป่า โอ้ตัวนี้งามเนี่ยออกวายแน่แน่นอนเนาะ
ครับผม
วายวายแน่ ย่อมสมย่อมบานไหน
ผม
ย่อมสมโอ้สุดยอด ตอนนี้ยังจะโตหมูป่าเบิด
สิบแปด
สิบแปดเนาะ อืม สิบแปดเอาออกไปแล้วเท่าไหร่
สี่สิบ สี่สิบสามสี่สิบสี่
อืม
ขายส่งไปสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบห้าอีกสองตัวขาหนอกเข้าไปเฮ็ดพอพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
อีกตัวหนึ่งให้หมูไปตัวหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
เป็นในราคาหมูช่วงนี้ดีวะ
ก็ปกติครับแต่ว่าผมปล่อยไปยกขอกไปเลย
อืมยกคอกันบ่
ให้ยกรุ่นไป สิเป็นรุ่นได้ละ อืม มันผมยังหล่อมัน หล่อเบิ่งบ่
อ่าเบิ้งเบิ้ง
ให้เพิ่นเอาหางหล่อไปครับ
อ่า ไอ้เบิ้งครับ อืมชุดชุดนี้ประมาณจักเดือนนี่
ประมาณเดือนกว่าครับสี่สิบห้าเนี่ยครับ รุ่นนั้น
อืม
รุ่นนั้น อาจจะได้ไล่กันเลยครับยกขอบไปตัวละแปดร้อย
ยกคอ
นี่นะครับตัวละแปดร้อย ราคายกเลยรวมเป็นราคาขายหมู
ราคาอยู่คล้ายๆคู่กับถือไปอีกเนาะ
ครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็ เอาตัวหน่อยนะครับผมขายหลายมันก็ราคากับราคาหนึ่ง
อันนี้อันนี้ของไผตัวนี้แม่แม่
อ่าของเพิ่นมาฝากกับผม
โอ้หวายหวาย อ้าว
มักแห้งคือหัวอาหาร นี่ก็ประมาณนี้ครับ
จักจักแม่นี่
สิบ เอ็ดนะจำบ่ผิด
สิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดเนี่ยนะ
อาหารให้กินนี่อาหารหยังไง
การเป็นหมูหน่อยก็เป็นหัวหานครับเพราะว่าการเป็นหมูใหญ่พอพันธุ์แม่พันธุ์ เป็นอาหารตุ่ม
อืม
อาหารตุ่ม มื้อละเจ็ดถังประมาณร้อยห้าสิบลิตรนะ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบลิตรประมาณ เอาหัวอาหารมาให้มันกินก็ไงเร็วนะ
อืม
มันก็คุ้มค่ากันร้อยก็ร้อย ราคายกคอกเลย
โดยปกตินี่ ที่ขายออกประมาณจักเดือนราคา
สี่สิบหมื่น
ที่สิมื้อออกแล้ว
เออสี่สิบห้าหมื่นครับแม่เดี๋ยวสิ้นเดือนเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเบิ่งอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิโทรหา
อืม
คุยกันนะครับ ถือใจ
อนาคตนี่สิรับซื้อบ่อนาคตนี่
เบิ่งไปเรื่อยกันพอหนึ่งลูกลูกที่พิษหมูมันแรงแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
อืมรอให้มันซาก่อนเนาะ
แม่นครับเข้า
อนาคตอาจสิซื้อก็ได้นำหมู่นี้
ครับอาจจะเป็นศูนย์รวมนะครับครับอยู่น่าจะรวยเขาก็โทรมาปรึกษากันไล่มาปรึกษากันอยู่เพราะเขาเอาหมูแบบนี้แหละ
อาจสิมีลูกฟาร์มเนาะ อืม
ว่าสิมีตลาดรองรับบ่มีไอ้เขาอยากขายแบบเป็นก้อนนะ
อืม
หลายๆตัว
ก็เขาก็พร้อมสิเป็นลูกฟาร์มให้เราอยู่แม่นบ่
แม่นครับแม่น
อืม เราก็อาจสิเป็นจุดรวมไว้เนาะ
ครับ
ถ้าพ่อค้ารายใหญ่เพิ่นมาซื้อ ก็ราคาก็อาจสิบ่ได้สูงหลายก็ถือว่าอยู่ได้เนาะครับ
ราคาครับ ต้องฟังอาชีพเสริม
เขาอยู่ได้เราอยู่ได้เนาะ
ครับผมก็คนเอาไปต่อเขาก็ไปได้นะ
อืม
เรื่องจะเบิ้งนำ ประมาณใส่นี่แหล้วครับมาจับเนี่ยครับใส่นี่ใส่นี่ประมาณนี้ละ คะกันน้อยหนึ่งห่างกันบ่หลายกับหกสี่ถึงหกโลราคาผมก็คือผม ผมส่งมาเล่ากับพ่อฟังอยู่
อืม
ถึงไรผมกับบ่คอยนะบ่ขายเพราะว่า
บ่ขาย
ผมลงทุน ก็สูงอยู่ ก็ข้างที่สูงพอสมควรคือกันแหละ
ถือว่าเลี้ยงหมูป่าสิลงทุนอิหยังก็คิดเบิ่งครับอ่าให้ไล่เบิ่งแต่คอกนะครับทุกอย่างมีต้นทุนเบิดเด้ครับนี่ เออ
กระเบื้องแผ่นละสิบกว่าบาทเลยครับผมมุ่งไม่เมื่อยจังซี่
เออ อืมอิฐบล็อกจั่งซี้บ่รวมค่าแรงเจ้าของนะ
บ่
มีแสนน่ะครับนี่
คือ ผมผมผมนั่งเฉลี่ยเบิ่งหมูท้องสี่เดือนเนาะ
อืม
เลี้ยงอีกเกือบสองเดือนถ้าเป็นหกเดือนถึงสิได้ขายเลยมันบ่แม่นเอาออกมาแล้วก็ ตอนท้องผมก็เลี้ยงเลยเหมือนผมเลี้ยงตอนใหญ่ในหมู
แม่น ยิ่งกินหนัก
ครับ มันก็มี เอ่อผมเฉลี่ยว่าต้นทุนประมาณสักตัวละห้าห้าร้อย
อืม
หมูตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หมูน้อยนี่ห้าหกร้อย ใช่ไหมผมขายหกเจ็ดร้อย คันขายขาดทุนผมก็บ่ขาย
อืม
แม่นบ่คือจังซี่นี่อยู่ในท้องแม่มันผมก็เลี้ยงแต่แม่มันสี่เดือนแม่นบ่ก่อนผสม
ครับ
มันบ่แม่นออกมาแล้วผสมไปเลยเลี้ยง ไม่อีก ผมก็ใช้เวลา ทั้งเงินทั้งเวลาผมทั้งแรงกายแรงใจผมทุ่มให้มันสิบอกเฮ้ยขายขายมันแพงคันขายถูกผมก็บ่รวยเดะ
อืมแต่ขายแพงก็ยังบ่รวยอยู่
ผมบ่ได้หยังผม เออแต่ผมขายจั่งซี้ห้าร้อยผมเก็บไว้เบิ่งก็ได้
อืม แม่น
ผมเลี้ยงอีกจักหน่อยเขาก็มาซื้อ
ครับ
แม่นบ่ล่ะบ่ซื้อผมก็บ่ได้ว่าเดะผมเลี้ยงถ้าเบิ่งก็ได้
แต่เป็ดตัวละสองร้อยสามร้อยเหรอ
แม่นโลละร้อยครับเป็ด
อืม
บ่ทันถอนขนนะ ส่วนมากก็ตัวละสองโลสามโลก็ยังกินหน่อยกว่านี้อีกตัวนี้มันเลี้ยงสี่เดือนพู้นเป็ดก็ประมาณจักสี่สิบห้ามื้อบ่มันฟักเลี้ยงอีกเดือนอีกสองเดือนสามเดือนได้ขายเนาะมันกินต่างกันเลยครับ
อืม
แต่ไก่บ้านถอนขนแล้วโลละสองร้อยได้
เห็น อืมเห็นตัวแม่เนี่ยเอามามาจั่งซี้นี่รับทับนำอยู่บ่
คันช่วงเป็นโรคผมก็
ยังเนาะ
นั่งนั่งย้านครับ
อืมแต่ปกติก็น่าสิรับอยู่เนาะ
รับครับ
ประมาณจักบาทนี่เนาะเนี่ยราคาส่ำนี้
คุยกันได้ครับ หมายถึง
ทับ ทับ
ผสม มาคุยกันครับ ผมก็บ่เพราะว่าบ่ได้เรียกเขาแพงดอก
คุยกันเนาะอืม
แล้วแต่สิให้ซั้นบ่จักหรือบ่เอาก็ได้คันบ่มีหยัง
อืม
มันบ่ยากนะ
แล้วเราก็เลี้ยงอาหารเราเนาะ
ครับ ผมบ่ซีเรียส เพราะมัน มันบ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ ถ้าเป็นหมูหมูหมูเขามารับผสมโอ้
อืม
เป็นพันคือกันนะแปดเก้าร้อยนะ
ตัวละพันแหละ
ผมก็บ่ซีเรียสเรื่องนั้นเพราะมันสมคราวเดียว ผมจะ เลี้ยงผม บ่แม่นสิเอากำไรหลายนะมันราคามันต้นทุนสูงเสีย เหลือตัวละร้อยหนึ่งห้าสิบผมก็มันบ่คุ้มนะคนเลี้ยง
อืม
เหลือจักสามสี่ร้อยฟุกๆแหน่สี่ห้าร้อยเออก็ดีไป พอได้ขายพอจะได้ขายหมูหนักยี่สิบโลนี่อืมมันโดนนะ
นี่เกือบปีเลย
โอ้
เนาะยี่สิบโล
หลายหลายครับ โดนโดนโดนใช้เวลาโดน ทั้งเวลาแล้วก็อาหารน่ะมันมันบวกกันไป คันสมมุติกินตัวละสองบาทนี่ก็สิบมื้อก็ยี่สิบ สมมุตินะ ถ้ามันกินตัวละสิบบาทนี่โอ้โฮ
อืม ตัวนี้แม่พันธุ์มีจักตัวตอนนี้
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดนี่แหละ
ท้องบ่ล่ะบ่
น่าจะกำลังสิบ่ทันเป็นสัตว์ครับเพราะผมเพิ่งปล่อยไปประมาณเกือบสองสามอาทิตย์แล้ว
อืม เพิ่นแข็งแรงก่อนเนาะ
เขาก็แนะนำมาอยู่ว่าอยากให้หมูลูกๆนั่นให้มันเป็นสัตว์มื้อที่สามให้มันไข่มันตกดีซะก่อนค่อยปล่อยผสม
อืมแต่เราก็มันยากเนาะมันบ่คือหมู่บ้านเนาะ
ครับ มันผมก็เบิ่ง
จักเราสิแยกจั่งใด
ครับเพราะ
เบิ่งบ่ทั่วถึงแหน่หยังแหน่
เขาก็แนะนำมานะ ผมอาศัยจากฝูงคุมฝูง
อืม
ตัวใดบ่บ่ติดก็สมบ่ตัวใดบ่ติดก็สมก็ได้ไล่กันนะครับ
จัดการเองเขา
จากการเลี้ยงธรรมชาติเลยนะแต่ดีที่สุดคือ มื้อที่สามเขาว่าตกให้มันตกไข่สมบูรณ์อิหยังไปเรียบร้อย ลูกถึงสิดก
เอาครับจะได้ก็เอาคลิปมาฝากเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม